ส่วนการเสียชีวิตของเด็กอายุ 7 ขวบที่จังหวัดเชียงรายนะคะ ล่าสุดตำรวจเชียงรายก็เร่งคลี่คลายคดีเด็ก 7 ขวบเสียชีวิตปริศนา ล่าสุดได้มีการเชิญเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ไปร่วมกันสอบปากคำผู้ที่เกี่ยวข้องด้วยนะคะ ขณะที่ทางญาติก็ระบุนะคะว่าผู้เสียชีวิตนั้นเล่นกับเพื่อนบ้านก่อนที่จะหายตัวไปค่ะ ตำรวจชุดสืบสวนตำรวจภูธรภาค 5 และตำรวจภูธรเวียงเชียงรุ้งจังหวัดเชียงรายยังเร่งสืบสวนเพื่อคลี่คลายคดีเด็กชายธนโชติแปลงเรือนวัย 7 ขวบ หายตัวไปจากบ้านในหมู่บ้านใหม่มหาวันตำบลดงมหาวันอำเภอเวียงเชียงรุ้งเมื่อวันที่ 16 มกราคม ก่อนที่จะพบศพในสวนกล้วยห่างจากบ้านประมาณ 2 กิโลเมตรในช่วงบ่ายของอีกวัน คดีนี้ตำรวจประสานเจ้าหน้าที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.ไปร่วมกันสอบปากคำผู้ที่เกี่ยวข้องในคดี ซึ่งเป็นเยาวชนในหมู่บ้าน พร้อมกับส่งหลักฐานไปยังศูนย์พิสูจน์หลักฐาน 5 จังหวัดลำปาง เพื่อตรวจหาหลักฐานนิติวิทยาศาสตร์ โดยเฉพาะ DNA ที่ผู้ก่อเหตุอาจจะทิ้งเอาไว้ คาดการณ์นะคะว่าจะสามารถแจ้งผลให้ทราบในอีก 2 วัน แต่ว่าต้องรอผลการชันสูตรศพจากศูนย์นิติเวชโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ ในหวานลาเซญาติของผู้เสียชีวิตเปิดเผยนะคะว่าในวันเกิดเหตุผู้เสียชีวิตและเพื่อนรวม 4 คนเล่นกันอยู่ใกล้บ้านของตัวเอง จากนั้นเวลาประมาณ 15 นาฬิกาเด็กๆเล่นกันเสียงดังมาก จึงออกมาบอกให้ผู้เสียชีวิตกลับบ้าน แต่ไม่ทันสังเกตนะคะว่าเดินไปทางไหนมาทราบอีกทีว่าหายไปจึงช่วยออกตามหาก่อนจะพบว่าเสียชีวิต ขณะที่การตรวจที่เกิดเหตุของตำรวจชุดสืบสวนทดลองเดินจากจุดพบศพไปยังหมู่บ้านของผู้เสียชีวิต ก็พบว่าการเดินค่อนข้างลำบาก เพราะว่าต้องผ่านทุ่งนาและก็สวนยางพารา ขณะนี้เส้นทางรถยนต์ที่เข้าไปที่เกิดเหตุต้องผ่านสวนยางพาราประมาณ 600 เมตร จากทางหลวงชนบท และปกติก็จะไม่มีใครเข้าไปในจุดดังกล่าวค่ะ